สวัสดีครับมาพบกับผมสวนแซมมี่ใจรักนะครับผมมาพบปะกันยามเช้าๆอีกเช่นเคยนะครับผมช่วงนี้แซมมี่ใจรักก็ห่างๆไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าติดภารกิจทำโรงกล้วยไม้ครับผมแต่วันนี้ก็ได้ มีกล้วยไม้อีกหนึ่งตัวนะครับผม แต่ตอนนี้แซมมี่ใจรักไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะผมว่าเป็นกล้วยไม้สายพันธุ์อะไรแต่ที่รู้เป็นกล้วยไม้ดินนะครับผม ครับดอกจะสี กีบดอกสีขาวนะครับผมปากสีเหลืองครับสวยสวยงามมากเลยตัวนี้ครับผม แล้วก็ เขาจะเป็นกล้วยไม้ดินนะครับผมใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ครับเป็นกล้วยไม้ดินสวยมากตัวนี้ออกดอกปีละ1ครั้งนะครับตัวนี้ ก็เลี้ยงก็นี่เลยครับผม ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้เลย ต้นไม้ใหญ่แบบนี้ครับผมแบบว่าแสงนี่แทบจะไม่ถูกนะครับผม ถูกเฉพาะตอนเช้าๆที่ว่ามีแสงแดดออกมาครับผม ครับปากดอก ปากกีบดอกเขาจะสีเหลือง สวยงามมาก ครับ ครับ เหมือนปาก แลบลิ้นออกมาเหมือนนกแก้วแลบลิ้นออกมาสวยงามมากแล้วก็จะออกดอก พร้อมๆกันครับผม ออกดอกปีละ1ครั้งนะครับ ตัวนี้ ส่วนวัสดุปลูกที่แซมมี่ใจรักปลูกครับข้างล่างก็จะเป็นนี่ครับ ก็จะเป็น นี่จะเป็นพลาสติกแข็งที่ปลูก เพาะต้นไม้นะครับผมเอามารองไว้หรือจะมีวัสดุฐานก็ได้ครับผมแล้วก็ผสมดินครับผสมดินกับขุยมะพร้าว ครับแล้วก็ กากมะพร้าวสับผสมดินนะครับปลูกเพราะว่ากล้วยไม้ดินตัวนี้เขาจะ อยู่แบบธรรมชาติก็คือเป็นดินแบบนี้นะครับนี่ครับ เป็นดินแบบนี้เลยแล้วก็มาปลูกเลี้ยง ไว้ใต้ร่มไม้นะครับที่ไม่แทบจะไม่มีแสง ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเขาจะ อาศัยอยู่ใต้ร่มไม้ที่ว่าแทบจะไม่มีแสงแสงนี่ประมาณสัก น่าจะเล็ดลอดมาประมาณ 10% ได้ครับแล้วก็จะ ส่วนปุ๋ยแซมมี่ใจรัก ไม่เคยให้ปุ๋ยอะไรเลยครับตอนนี้ไม่เคยใส่อะไรเลยแล้วก็ น้ำก็ไม่ลดครับอันนี้คือเลี้ยงแบบธรรมชาติปล่อยเลยครับธรรมชาติเลยส่วนถ้าเรามีขี้งัวก็อาจจะมีขี้งัวใส่นิดๆหน่อยๆได้นะครับผม อันนี้คือเป็นกล้วยไม้ที่ทดลองเลี้ยงนะครับผม เป็นกล้วยไม้ธรรมชาติ สวยงามมากๆวันนี้ก็ได้ นำมาฝากพี่น้องดู กันตอนเช้าๆเดี๋ยวเขาออกดอกเยอะๆเต็มนี้ จะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งครับผมส่วนแซมมี่ใจรัก สวัสดีครับผม